สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ K-market ตลาดเกษตรดาวเทียมนะคะ ก็มาพบกับเราสองคนแน่นอนนะคะแม้ว่าเข้าสู่ปีใหม่แต่ก็ยังเป็นหน้าเราหน้าเดิมนั่นเองนะคะแต่ก็มีความใหม่ในเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ให้แก่พี่น้องเกษตรกรเรียกว่าเติมเต็มกันได้ตลอดเวลา
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
เดือนนี้ก็ยังคงเป็นเดือนแห่งการอวยพรกัน
ใช่ค่ะ
เนาะอวยพรกันอีกสักครั้งดีกว่าเนาะค่ะ
ค่ะ อ่ะ ก็ขอให้เกษตรกรทุกท่านร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ปัญหาแล้วก็อุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาเชื่อว่าทุกคนแทบจะได้รับผลกระทบน้ำท่วมกันแทบทั้งสิ้นโดยเฉพาะเกษตรกรที่เลือกสวนนาไร่เสียหายไปก็ขอให้เข้มแข็งแล้วก็ยืนหยัดขึ้นสู้ใหม่ตั้งหน้ารับกับอุปสรรคแล้วก็ปัญหาต่างๆที่จะเข้ามาด้วยสติแล้วก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดีร่ำรวยเงินทองค่ะ
อืม อืมค่ะ อืม ค่ะแน่นอนนะคะว่าไม่ว่าปีหน้าหรือปีนี้หรือปีไหนจะมีน้ำหรือไม่มีน้ำก็เรียกว่าเตรียมพร้อมในการรับมือเอาไว้ตลอดเวลาที่สำคัญก็คือต้องรู้จักที่จะใช้ประโยชน์จากธรรมชาติอย่างมีสตินะคะเราก็จะเสียหายจากธรรมชาติน้อยที่สุดนั่นเอง
ค่ะ อืม ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ที่แน่ๆหลายจังหวัดกำลังเตรียมความพร้อมที่จะรับกับสภาพอากาศที่แห้งแล้งกันหลายจังหวัดเลยทีเดียว
อืม ค่ะ อืม
อย่างเมื่อสักประมาณช่วงที่เราบันทึกเทปนะคะ
ค่ะ
เป็นช่วงที่จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชได้ประกาศเป็นภัยพิบัติหนาวทั้งจังหวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม อืมแล้งด้วยหนาวด้วยอืม
ถูกต้องคือ อุณหภูมิลดลงต่ำอย่างต่อเนื่องเพราะว่าโคราชอย่างเขาใหญ่เขาเขียวใช่ไหมคะมันอยู่ใกล้กับภูเขาแล้ว
อืม อืมอ่าอ่า
คือความเย็นเนี่ยมันมาปกคลุมนานเกินไปพร้อมกับทางด้านของผู้ว่าราชการเนี่ยบอกว่าหลังจากหนาวเสร็จเนี่ย
อืม
ผู้นำท้องถิ่นนายกอบตนายกอบจ
อ่าผู้นำชุมชนต่างๆอืม
ผู้ใหญ่บ้าน ชุมชนเนี่ยเตรียมพร้อมรับกับปัญหาภัยแล้งได้เลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้ำหลายจังหวัดแห้งลงเยอะมากอย่างเช่นจังหวัดนครพนมคุณรีนปางตอนนี้เนี่ยนครพนมเขาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะ
อืม อืม อืม
คือนครพนมจะติดแม่น้ำโขง
ค่ะ
พอน้ำโขงแห้งมากๆเนี่ยค่ะรู้ไหมชาวบ้านทำยังไงเขาบอกว่าในเมื่อเกษตรกรรมก็ทำไม่ได้ปลูกผักก็ไม่มีน้ำให้กิน น้ำโขงที่แห้งลงไปแล้วมันเห็นสันดอนทรายขึ้นมาเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
เขาทำแพลงไปไว้ตรงกลางแม่น้ำโขงเลยอยู่ระหว่างไทยกับลาว
อ๋อ เพื่ออะไรคะ
คือเขาทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยอ่าเขาบอกว่าในเมื่อฉันทำเกษตรไม่ได้ฉันหาเงินจากการท่องเที่ยวดีกว่า
อ๋อ เออ ก็ดีนะมีความรู้สึกว่าตายแล้วเราได้เหยียบพื้นดินบนก้นแม่น้ำโขงอ่ะเออเนอะสักครั้งในชีวิต
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะทีนี้มีอะไรรู้ไหมคะมีเจตสกีมีบานาน่าโบ๊ทคือ
ไอเดียเก๋ ค่ะ อ๋อก็คือก็ยังมีน้ำให้สามารถเล่นเจ็ตสกีได้
ถูกต้องมี แต่ว่ามันน้อยไงคะคือมันจะมีสันดอนทรายขึ้นระหว่างกลางของแม่น้ำโขงชาวนครพนมก็ไอเดียมันเจิดเลยเอากระท่อมไปใส่
อ่า เออ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่ะก็มีแพไปอ่ะเขาเรียกว่านะแปลวิกฤตเป็นโอกาสคนเราเนี่ยถ้าถ้าคิดเป็น นะโอกาสอยู่รอบๆตัวทั้งนั้นแหละนะอ่ะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าในส่วนของประชาชนเองเตรียมความพร้อมแต่ในส่วนของภาครัฐเองก็ไม่ได้นิ่งดูดาย
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ก็เดินหน้าเดินเครื่องเต็มกำลังเหมือนกันนะคะในการที่จะเร่งนำแผนเยียวยาฟื้นฟูต่างๆออกมานะคะก็วางกันไปเป็นแผนเฉพาะหน้าแผนเร่งด่วนแผนระยะ
ค่ะ กลางระยะยาว
กลาง จนถึงระยะยาวนะคะระยะแบบว่าระยะอนาคตเนี่ยเขาวางกันมีการตั้งคณะกรรมการกยอ
อืม ถูกต้อง
กยนดูเรื่องน้ำกันมานะอ่ะก็ต้องดูไป
อืม ค่ะ ก็ที่แน่ๆก็คือการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่เราอัดรายการเนี่ยก็มีการพิจารณาวาระทางด้านเศรษฐกิจรวมไปถึงแผนการฟื้นฟูประเทศด้วยนะในส่วนของเงินที่จะแบ่งเข้ามาฟื้นฟูเยียวยาประชาชนที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยก็หลายแสนล้านอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อืม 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 ใช่เขาบอกว่าคมนาคมนี้ก็ได้ไปเยอะเหมือนกันเพราะต้องมาฟื้นฟูเรื่องของถนนหนทางเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนี่ว่ากันเป็นเรื่องใหญ่อาจจะไปถึงเรื่องของการตั้งกระทรวงน้ำหรือเปล่าเขาพูดกันแล้วนะในสื่ออาจต้องดูกันต่อไปทีนี้มาดูนะคะกระทรวงหลักๆที่จะต้องเข้ามาในเรื่องของการเยียวยาฟื้นฟูพี่น้องเกษตรกรก็ต้องเป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แน่นอนนะคะเรื่องนี้ก็ได้รับการเปิดเผยจากรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงเลยนะคะคุณนายธีระวงศ์สมุทรนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มาพูดถึงเรื่องของการให้การช่วยเหลือที่ตอนนี้ต้องพยายามเร่งรัดเพื่อให้แผนนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพรวดเร็วเข้าถึงประชาชนได้เร็วที่สุดนะคะก็เลยมีการทำแผนงานโครงการขึ้นมาเพื่อให้กำหนดทิศทางอย่างชัดเจนนะคะก็เลยตั้งแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสองชุดนั่นเองนะคะประกอบด้วยคณะกรรมการจัดทำแผนฟื้นฟูและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยด้านการเกษตรหรือเรียกสั้นๆว่ากผฟ
อืม ถนน ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
กผฟมีหน้าที่อะไรก็คือกำหนดมาตรการแนวทางแผนงานโครงการฟื้นฟูเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยทางด้านการเกษตรและที่นาที่สวนไร่นาต่างๆแล้วก็จะมีคณะกรรมการเหล่านี้นำมาพิจารณากลั่นกรองโครงการต่างๆตามข้อเสนอของส่วนราชการที่จะเข้ามาช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นภาครัฐรัฐวิสาหกิจหรือว่าภาคเอกชนนะคะแล้วก็จะมีการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแผนงานเพื่อให้การช่วยเหลือฟื้นฟูนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองอ่านี่คือชุดที่หนึ่งทีนี้ชุดที่สอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ชุดที่สองจะเป็นคณะกรรมการติดตามเร่งรัดการดำเนินงานตามแผนฟื้นฟูและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยด้านการเกษตรเหมือนกันฟังแล้วคล้ายๆกันนะชุดแรกนี่จะเป็นจัดทำแผนชุดที่สองเป็นการเร่งรัดติดตามแผนการดำเนินงาน
ค่ะ อืม ค่ะ คือเป็นตัวเร้าตัวเร่งตัวเร้า
อ่าเหมือนการตรวจสอบติดตามไปถึงแล้วยังทำแล้วยังดำเนินการแล้วยังอันนี้ชื่อย่อว่ากตฟ
ค่ะ อ่า อื
นะคะก็ไม่ใช่ไก่ตาฟางนะ
มค่ะ คิดได้ไงเนี่ย
ก็ <laughs> มันลงตัว
คือ ยังไม่มีใครคิด แต่คุณตีนปางจินตนาการบรรเจิดอ่ะ
กตฟ
ค่ะ
มีหน้าที่ติดตามเร่งรัดการดำเนินงานของแผนงานโครงการตามแผนฟื้นฟูและเยียวยานะคะเพื่อที่ให้การดำเนินงานบรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายอย่างที่คุณอรุณไทยบอกเป็นฝ่ายกดดัน
อ่า
ต้องกดดันไม่งั้นเดี๋ยวช้ามีมีฝ่ายทำมีฝ่ายตรวจสอบอันนี้โปร่งใสด้วย
อ่ะดีนะดีนะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ มาพูดถึงเรื่องตัวเงินนะตอนนั้นตอนนี้ว่ากันไปยังไงบ้างคุณธีระวงศ์สมุทรก็ออกมาบอกว่าในส่วนของความคืบหน้าในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้ที่ประสบภัยเนี่ยทางด้านของเอ่อทางด้านการเกษตรโดยเฉพาะการเกษตรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาที่ว่าโดนกันไปเต็มๆก็มีการพิจารณาวงเงินกันที่ แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทนะคะอันนี้เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรี
อื ม ค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ค่ะ
ซึ่งทางด้านของสำนักงบประมาณก็มีการอนุมัติให้ธกสเนี่ย แปดพันแปดสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะแล้วก็มีเกษตรกรที่ได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ก็คือ สามแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ราย ซึ่งตอนนี้ธกสได้มีการดำเนินการโอนเงินไปแล้วให้กับเกษตรกรจำนวน สามแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ราย เป็นวงเงิน เจ็ดพันแปดร้อยสอง ล้านบาทใน เจ็ดสิบหก จังหวัด
ค่ะ
อ่ะก็เรียกว่าก็เรียกว่าทำตามแผนนะ
อืม
ส่วนด้านงบเยียวยาเกษตรกรที่เพาะปลูกข้าวนาปีในปีผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทับสอง เอ่อ ทับห้าห้า นะคะที่มีการเก็บเกี่ยวแล้วก็ขายผลผลิตในช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยรวมทั้งกรณีที่ได้รับความเสียหายเนื่องจากอุทกภัยในอัตราตันละ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด บาท วงเงิน หกพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทตอนนี้ธกส.ก็ได้มีการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรไปแล้วนะคะ สองแสนเก้าหมื่นแปดร้อยสามสิบสี่ ราย วงเงิน ห้าพันแปดร้อยหกสิบ ล้านบาท หกสิบสอง จังหวัดค่ะ
ค่ะ
ส่วนการช่วยเหลือเรื่องของเมล็ดพันธุ์ให้กับเกษตรกรในปีเพาะปลูก สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทับห้าสิบห้า ที่ประสบอุทกภัยแล้วก็พื้นที่เพาะปลูกเสียหายมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นตามมติของครม.เหมือนกัน
ค่ะ
ก็มีการทำทะเบียนเอาไว้ ตอนนี้ก็มีการช่วยเหลือเรื่องของเมล็ดพันธุ์ที่เสียหายจริงนะคะ แต่ไม่เกิน สิบ ไร่ในอัตราไร่ละ สิบ กิโลกรัม เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เสียหาย เนื่องจากเขาเรียกว่าเสียหายเพิ่มจาก
อืม
หกจุดเก้า ล้านไร่เนี่ย ตอนนี้คือพอตรวจสอบแล้วมันกลายเป็น เก้าจุดเก้า ล้านไร่ ก็คือเก้า
อืม
เก้าล้านเก้าแสนไร่
ค่ะ
นะคะ ทีนี้ค่าพันธุ์จากกิโลกรัมละ สิบแปด บาทก็เพิ่มเป็น สอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบาทเก้าสิบหก สตางค์ ก็เลยต้องมีการทำเรื่องในการขอกรอบวงเงินเพิ่มเติมมาอยู่ที่ตัวเลขหนึ่งพันห้า
ค่ะ อืมขึ้นมาเกือบหกบาท
ล้านบาท ก็เป็นการพิจารณาของทางด้านคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสสช.พิจารณาต่อไปอ่ะติดตามความคืบหน้ากันต่อเรื่องนี้
ค่ะ อืม สรุปแล้วก็คืออยู่ในระหว่างการพิจารณาอยู่ก็ต้องรอดูข้อสรุปนะคะนะว่าจะสรุปออกมายังไงแต่ว่า
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ค่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเกือบหกบาทเลยนะอีกแค่
อืม
ศูนย์จุด ศูนย์สี่ เท่านั้นเองนะคะ
อืมก็น่าจะผ่านเนาะอืม
อืมก็ต้องดูกันต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกหนึ่งผลงานของกระทรวงเกษตรนะคะที่มีบทบาทเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรแต่ว่าเป็นกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกสับปะรดค่ะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสับปะรดประสบกับปัญหาราคาตกต่ำเป็นอย่างมากและในที่สุดนะคะทางด้านของกระทรวงเกษตรเองก็ได้มีการวางแผนที่จะแก้ไขปัญหาก็คือการวางแผนในระยะเร่งด่วนแล้วก็ระยะปานกลางนะคะระยะเร่งด่วนเนี่ยมีการวางแผนกันไว้แบบไหนนะคะเขาบอกว่าได้มีการจัดทำเป็นบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือว่า
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู ค่ะระหว่างเกษตรกรแล้วก็โรงงานแปรรูปสับปะรดนะคะเพื่อที่จะรับมือผลผลิตล้นตลาดในช่วงนี้ซึ่งทางด้านของคณะกรรมการนโยบายแล้วก็มาตรการ ช่วยเหลือเกษตรกรหรือว่าคชกเนี่ยค่ะก็ได้เห็นชอบสนับสนุนเงินทุน หนึ่งพัน ล้านบาทผ่านทางธกสนะคะเพื่อที่จะชดเชยอัตราดอกเบี้ยร้อยละสามแล้วก็ทำเป็น packing credit นะคะให้แก่โรงงานแปรรูปที่ทำ เอ็ม โอ ยู รับซื้อสับปะรดจากเกษตรกรในราคาที่ไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละสี่บาทส่วนระยะปานกลางนะคะเขาบอกว่าต้องเร่งเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตแล้วก็คุณภาพรวมถึงการกระจายสับปะรดให้ออกสู่ตลาดอย่างสม่ำเสมอค่ะทีนี้เราย้อนกลับมาดูในส่วนของสับปะรดว่าต้นสายปลายเหตุในเรื่องของราคาที่ตกต่ำเนี่ยมันมาจากอะไรก็คือการผลิตสับปะรดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือว่าเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมีผลผลิตอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า ล้านตันเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาประมาณร้อยละสามสิบเอ็ด ซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนที่เพิ่มสูงมากนะคะเนื่องจากว่าเกษตรกรเนี่ยได้มีการขยายพื้นที่ในการเพาะปลูกประกอบกับสภาพอากาศในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยมันเอื้ออำนวย
อืม
ผลผลิตต่อไร่เนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นเป็น สามล้านสามแสนตันนะคะในปี ห้าสาม คือเพิ่มจากปี ห้าสาม สามล้านสามแสนตัน
อืมอืมค่ะ
เป็น สี่จุดศูนย์หนึ่ง ตันในปี ห้าสี่ โดยในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยค่ะผลผลิตออกมามากมีปริมาณ ศูนย์จุดหกศูนย์ ล้านตันก็คือ หกแสนล้านตันนะคะออกสู่ตลาดประมาณวันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ตันในขณะที่โรงงานแปรรูปกำลังการผลิตวันละ หนึ่งหมื่น ตันทำให้มีผลผลิตส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะมันเกินมาประกอบกับภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเองก็หดตัวด้วยนะคะแล้วก็วิกฤตหนี้สาธารณะของยูโรโซนทำให้การสั่งซื้อผลิตภัณฑ์สับปะรดล่วงหน้าเนี่ยชะลอตัวลงแล้วก็มีผลทำให้ราคาสับปะรดที่เกษตรกรขายเนี่ยตกลงทั้งนี้ทางด้านกระทรวงเกษตรและก็สหกรณ์ก็ได้มีการเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะก็ประกอบด้วยผู้แทนเกษตรกรผู้ประกอบการโรงงานแปรรูปนะคะแล้วก็หน่วยงานราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าร่วมประชุมกันโดยขอความร่วมมือให้โรงงานแปรรูปสับปะรดทำหนังสือข้อตกลงความร่วมมือหรือว่า เอ็ม โอ ยู ในการรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรที่ไม่มีการทำข้อตกลงซื้อขายผลผลิตล่วงหน้าหรือว่า contract farming นะคะในราคาที่ไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละสี่บาทแล้วก็ ได้ขอเงินสนับสนุนจากคณะกรรมการนโยบายและมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรหรือว่าคชก.เพื่อที่จะเสริมสภาพคล่องให้แก่โรงงานที่เข้าร่วมโครงการด้วยนะคะซึ่งในขณะนี้มีโรงงานแปรรูปสับปะรดเฉพาะในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะได้ทำ เอ็ม โอ ยู แล้ว สิบเอ็ด โรงงานด้วยกันค่ะอย่างไรก็ตามนะคะคชก.มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปีที่ผ่านมานี่แหละค่ะเห็นชอบโครงการเสริมสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการโรงงานแปรรูปเพื่อที่จะรักษาเสถียรภาพราคาสับปะรดตามที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรได้เสนอให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรมีการสนับสนุนเงินทุนจำนวน หนึ่งพัน ล้านบาทนะคะให้แก่โรงงานแปรรูปสับปะรดที่ทำ เอ็ม โอ ยู แล้วก็ทำในส่วนของ Packing Credit ในระยะเวลาดำเนินการทั้งหมดเนี่ยก็คือ สาม เดือนด้วยกัน ตั้งแต่เดือนไหนนะคะเขาบอกว่าเริ่มกันตั้งแต่เดือนธันวาคมของปีที่ผ่านมาค่ะยาวมาจนถึงมกราแล้วก็กุมภาพันธ์ปีห้าห้านะคะซึ่งคชก.จะชดเชยอัตราดอกเบี้ยร้อยละสามให้แก่โรงงานแปรรูปโดยให้โรงงานแปรรูปรับซื้อสับปะรดจากเกษตรกรที่ไม่มีการทำข้อตกลงซื้อขายผลผลิตล่วงหน้าในราคาไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละสี่บาทนะคะนอกจากนี้ภาครัฐแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ต้องเร่งประชาสัมพันธ์ให้กับเกษตรกรเก็บเกี่ยวสับปะรดที่มีขนาดแล้วก็คุณภาพมาตรฐานตามที่โรงงานแปรรูปต้องการสำหรับในการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาราคาสับปะรดตกต่ำในช่วงต่อไปทางด้านของกระทรวงเกษตรก็จะเน้นความสำคัญในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตการผลิตสับปะรดที่มีคุณภาพการกระจายผลผลิตให้มีปริมาณที่สม่ำเสมอในแต่ละเดือนแล้วก็การรวมกลุ่มเกษตรกรรวมทั้งสนับสนุนให้เกษตรกรแล้วก็โรงงานแปรรูปนี่ค่ะจัดทำข้อตกลงซื้อขายผลผลิตล่วงหน้าซึ่งในปี ห้าสี่ ได้ดำเนินการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดทั่วประเทศแล้วเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบ จังหวัดด้วยกันประกอบด้วยนะคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีชลบุรีฉะเชิงเทราระยองจันทบุรีตราดเชียงรายลำปางอุตรดิตถ์พิษณุโลกอุทัยธานีตราดหนองคายนครพนมเลยแล้วก็ชุมพร
อืม อืม
เพื่อเป็นการนำเกษตรกรเข้าสู่ระบบการผลิตแล้วก็ส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มของผู้ปลูกสับปะรดในปีงบประมาณปี ห้าห้า นี่แหละค่ะแล้วก็จะดำเนินการส่งเสริมและพัฒนากลุ่มผู้ปลูกสับปะรดได้แก่การถ่ายทอดความรู้การผลิตสับปะรดที่ถูกต้องเหมาะสมในระดับของ
อืมอืม
จี เอพีหรือว่าแกป
อืมอืม
นะคะแล้วก็สนับสนุนการทำ contract farming นั่นก็คือการสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงเป็นต้นที่กระทรวงเกษตรจะเข้าไปให้การสนับสนุนนะคะ
อืม อืม ค่ะก็
นี่ก็
ฟังดูก็คือเน้นหลักในเรื่องของการที่จะต้องผนึกกำลังกัน
ใช
นะคะการ
่
เรียกว่าในในโลกยุคปัจจุบันซึ่งมีการแข่งขันสูงทั้งในตลาดโดยเฉพาะในตลาดต่างประเทศเขาบอกว่าการต่อสู้แบบโดดเดี่ยวเนี่ยสู้ได้ยากเพราะฉะนั้นต้องผนึกกำลังกันเหมือนกับ
ค่ะ ค่ะ ผนึกกำลัง
การที่มีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนขึ้นในอีกสามปี่นั่นคือเป้าหมายของหลายๆประเทศในกลุ่มอาเซียนแน่นอนที่อยากจะไปใช้เวทีนี้ในการประกาศศักยภาพของตัวเองอันเนี้ยก็เป็นก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นทิศทางแล้วล่ะที่จะสามารถยกระดับของเราได้เป็นเวทีที่ไทยจะสามารถประกาศศักยภาพทางด้านของการเป็น
ใช อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
leader เป็นผู้นำในเรื่องของการส่งออกสินค้าทางด้านการเกษตรเวทีนี้ใช้ได้ไม่ใช่เพียงแค่การเกษตรเท่านั้น
ค่ะ
ทุกเรื่อง
อืม
นะเรียกว่าทุกวันนี้เนี่ยการวัดว่าประเทศไหนยักษ์ใหญ่ต้องวัดกันที่เรื่องของเศรษฐกิจละ
ถูกต้องค่ะแล้ว
อืมไม่ใช่วัดว่าประเทศนั้นมีตึกสูงกว่าอะไรไม่ใช่แล้วนะ
แล้วตอนนี้เขายิ่งมีการประมาณการที่สภาหอการค้าไทยเขาบอกว่าการส่งออกภาคการส่งออกของไทยเนี่ยจะหดตัวอย่างรุนแรงในไตรมาสสองเอ้ยไตรมาสหนึ่งของปีห้าห้า
อืม อืม อืมอืม ค่ะ อืม
แล้วก็จะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงกับอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเพราะว่าตอนนี้เนี่ยวิกฤตเศรษฐกิจของอเมริกาส่งผลกระทบให้ไทยเหมือนกันอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะคะว่าในภาคการส่งออกของเกษตรเนี่ยจะเป็นยังไง
อืม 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 อืม
แต่ว่าเขาก็บอกว่าน่าจะลดลงเพราะว่าผลกระทบจากน้ำท่วมที่ผ่านมาเนี่ยทำให้กำลังการผลิตของเราลดลง
อ๋อแน่นอนเลยเขาบอกว่ามันมันหลายด้านเพราะว่าพอเจอเรื่องของผลกระทบเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของเอ่อความล่าช้าเรื่องของโลจิสติก
อืม ค่ะ
เรื่องของการขนส่งพวกนี้มีปัญหาหมดเลยนะคะไม่ทราบว่ายังพอมีเวลาสำหรับอีกข่าวหนึ่งหรือเปล่านะคะ
ค่ะ มีมีมีอ่ามีค่ะ
ข่าวนี้น่าจะเกี่ยวกับที่คุณอรุณได้พูดไปนะคะเป็นผลกระทบที่เกิดจากภาวะน้ำท่วมจริงๆตลาดส่งออกของไทยที่เรียกว่าโดยเฉพาะเรื่องของข้าวหอมมะลิไทย
ค่ะ อื
ประเทศจีนแม้ว่าเป็นประเทศที่ปลูกข้าวได้เองแต่ก็นิยมบริโภคข้าวหอมมะลิของไทย
ม อ่าแน่นอนรสชาติความนุ่มความหอม
นะไม่เพียงแต่ประเทศจีนหลายๆประเทศเนี่ยก็ต้องบอกอ่าเรื่องของความหอมนี่ลูกกลิ่นนี่แตกต่างไม่ว่าจะคุณจะไปปลูกที่ไหนชื่อข้าวหอมมะลิเหมือนกันแต่กลิ่นไม่เหมือนของประเทศไทย
ใช่ ค่ะ อืม ต้องเป็นทุ่งกุลาร้องไห้ด้วยไหม
คุณภาพแตกต่างหรือเปล่านะเออทำไมต้องชื่อตุ้งกุลาร้องไห้อยากรู้มานานแล้ว
<laughs> มันแล้งไงเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันแล้งมากปลูกอะไรก็ไม่ได้
อ๋อ ทำไมต้องกุลากุลาทำไมต้องร้องไห้ดิฉันก็งง
ชื่อชื่อชื่อของคน
อ๋อ
ถ้าจำไม่ผิดนะคะต้องขออภัยด้วยถ้าใครรู้ถึงตำนานที่แท้จริงมันเป็นชื่อของคนที่เขาไปทำปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นสักทีก็จนแบบท้อร้องไห้
ค่ะ อืม เออ อ่ะโอเคเดี๋ยวว่ากันนะ
อ่าปลูกข้าว
เราจะไปหาคำตอบให้ว่ากุลาเป็นใครกันแน่อ่ะมาดูเรื่องของข้าวหอมมะลิ
อ่า
ตลาดข้าวหอมมะลิของไทยในประเทศจีนเขาบอกตลาดใหญ่อยู่ที่มณฑลกวางสีหรือกวางซีดิฉันไม่แน่ใจต้องขออภัยล่วงหน้าถ้าหากว่าออกเสียงไม่ถูกต้องนะคะ
<laughs> ค่ะ
ก็บอกว่าตอนนี้ร้ายแรงที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีละหลังจากที่ประสบวิกฤตน้ำท่วมไปแล้ว ตอนนี้ส่งส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางทีเดียว โดยเฉพาะภาคธุรกิจในต่างประเทศก็คือประเทศจีนนี่แหละนะคะเขาบอกว่าตลาดข้าวในเขตกวางสีนั้น โดยทั่วไป เกษตรกรเขามีอาชีพปลูกข้าวเป็นหลักอยู่แล้วแต่ว่าส่วนใหญ่ในการปลูกข้าวของเขาเนี่ยจะเป็นการปลูกเพื่อบริโภคเองภายในประเทศนั่นเองนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ก็จะมีกลุ่มผู้ที่มีกำลังซื้อ เขาก็จะนิยมรับประทานข้าวหอมมะลิไทยอย่างที่ได้บอกไปนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องมาจากการนำเข้าข้าวหอมมะลิจากไทยนะคะจะมีทั้งกวางซีกวางโจวเซินเจิ้นเหล่านี้เป็นผู้ที่นำเข้ามาแล้วก็ส่งต่อเข้าไปในมณฑลกวางสีนะคะก็บอกว่าข้าวหอมมะลิไทยนั้นมีราคาที่สูงกว่าข้าวท้องถิ่นนะคะโดยเฉพาะในช่วงที่เกิดภาวะน้ำท่วมเนี่ยราคาข้าวหอมมะลิก็เลยมีการเปลี่ยนแปลง
อืม อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สูงขึ้นกว่าเดิมอีกใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าไอ้เรื่องของสต็อกข้าวเรื่องอะไรเหล่านี้ทีนี้ผู้บริโภคท้องถิ่นในกวางสีเองก็มองว่าตอนนี้ข้าวหอมมะลิเนี่ย
อา แน่นอนค่ะ ค่ะ
ราคาสูงขึ้นนะคะเขาก็เลย บอกว่าเอองั้นหยุดซื้อชั่วคราวดีกว่ามาหันมากินข้าวของที่เขาปลูกเองดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ข้าวหอมมะลิไทยเขาก็ไม่ได้บริโภคเป็นอาหารจานหลักหรือเป็นอาหารหลักหรือเป็นธัญพืชหลักเพราะจริงๆธัญพืชหลักเขาก็บริโภคข้าวที่เป็นพันธุ์ของเขาอะแหละแต่ว่าแบบนานๆเนาะมีงานเลี้ยงใหญ่เลี้ยงวันเกิดแซ่ยิดสักทีก็เลี้ยงหอมมะลิไทย
อืม อืม ใช ค่ะค่ะ
อ่ะก็จะได้คุยกันได้ ก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยการส่งออกข้าวของไทยซึ่งสอดคล้องกับการนำเข้าข้าวของจีนเนี่ย ชะลอตัวเลยทั้งสองฝ่าย นั่นแหละก็คือปัญหาตอนนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นในในส่วนของตลาดค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตโรงแรมภัตตาคารต่างๆที่เคยสั่งกันตอนนี้ก็ชะลอหมดเลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะคะตอนนี้ในส่งผู้ประกอบการขายส่งในจีนก็บอกว่าการเกิดภาวะน้ำท่วมเนี่ยทำให้การนำข้าวข้าวหอมมะลิมีปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของการขนส่งอันนี้ส่งผลเรื่องของต้นทุนในการนำข้าวสูงขึ้นถึงร้อยละ
อืม
ยี่สิบถึงยี่สิบห้า
อืมแน่นอนแหละบางทีต้องอ้อมไกลไงกว่าจะไปถึงท่าเรือ
อ่า ใช่ใช่เขาบอกว่า จากราคาข้าวหอมมะลิบรรจุถุงขนาด ยี่สิบห้า กิโลกรัมเนี่ยเพิ่มจากเดิมอีกถุงละ สี่สิบถึงห้าสิบ หยวนเลยนะเขาเราบอกโอ้ไม่ไหวอย่างนี้ขอชะลอไว้ก่อนดีกว่า
อืม ตอนนี้หยวนหนึ่งมันเท่าไหร่อะคะไม่ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจสิบกว่าบาทนะสิบบาทหรือสิบกว่าบาทนี่แหละนะ
ค่ะ โห ค่ะคือ
ต้องลองเช็คดูเขาก็เลยต้องชะลอเพื่อเอ่อรอสังเกตการเรื่องของสถานการณ์ว่าถ้าหากว่ามีมาตรการในการควบคุมได้ดีนะคะช่วงของกลางเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเขาบอกว่าราคาข้าวหอมมะลิก็อาจจะไม่เพิ่มชุดแต่ว่าปรากฏว่าพอเช็คมาแล้วเนี่ยราคามันเพิ่มขึ้น
อืม อืม ค่ะ
เขาก็ต้องรอดูในล็อตต่อไปเพราะเขาบอกว่าพอหลังจากนี้เนี่ยช่วงธันวาที่ผ่านมามันเป็นฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวหอมมะลิแล้วก็ต้องรอดูเรื่องของสต็อกข้าวที่มีอยู่นะมีการมาประมวลกันอีกทีก็ต้องดูว่าจะสามารถตอบสนองความต้องการของตลาดได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเอง
ค่ะ อืมแต่ก่อนหน้านี้รัฐบาลเองก็ออกมาพูดแล้วนะว่าสต็อกข้าวเนี่ยเพียงพอแน่นอนทั้งบริโภคภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยฤดูการเพาะปลูกมันต่างกันทีนี้บางพื้นที่อาจจะจริงที่ถูกน้ำท่วมไปบ้างแต่ว่าก็มีอีกหลายพื้นที่ที่ปลูกข้าวเพื่อการส่งออก
อืม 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 อืมอืมอืม ใช่
ไม่ได้ถูกน้ำท่วมก็มีเหมือนกัน
คือจริงๆแล้วเท่าที่ฟังคือเขาพะวงเรื่องของราคาไงใช่ไหม
อืมราคาเพราะค่าขนส่งที่ผ่านมา
ค่าขนส่งแพงเขาก็ต้องรอว่าอ่าเดี๋ยวถ้าเกิดค่าขนส่งมันเป็นปกติแล้วก็อาจจะกลับมาซื้อกันใหม่นั่นเองนอกจากเรื่องของข้าวที่รับผลกระทบแล้วเนี่ยเรื่องของคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยของจีนก็มีปัญหากระทบเหมือนกันเพราะว่าประเทศจีนมีโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อยู่ในประเทศไทยหลายประเทศเหมือนกัน
อืม อ่าในไทยอ่าเป็นอุเป็นอุตสาหกรรมต่อเนื่องคือถ้าสมมุติว่าที่หนึ่งทำไม่ได้อีกที่เหลือก็เดินหน้าต่อไปไม่ได้ด้วยเช่นกัน
ใช่ใช่ อ่านั่นแหละมันก็เลยมีผลกระทบไป
ใช่
ตอนนี้ก็ต้องรอดูนะเชื่อว่า เอ่อนโยบายหรือว่ามาตรการต่างๆที่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้นำออกมาใช้ก็น่าจะสร้างความมั่นใจให้กับบรรดาผู้ประกอบการนำเข้าส่งออกต่างๆได้
อืม ค่ะ
ก็เข้าใจว่าน่าจะประมาณกลางปีคงจะกลับสู่ภาวะปกติกันได้นะที่มีการคาดการณ์กันไว้อืม
อืมน่าน่าจะปกตินะคะ ใช่เพราะว่าในระหว่างที่ไทยถูกน้ำท่วมเองเนี่ยเชื่อว่านานาชาติก็เห็นภาพในวันที่ไทยโอ้โหประสบกับมหาวิกฤตอุทกภัยแล้วก็ในตอนนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศว่าการพาณิชย์
อืมใช่ ค่ะ อืม อืม
แล้วก็รวมไปถึงกรมส่งเสริมการส่งออกก็พยายามที่จะเดินทางไปพูดคุยกับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ผู้นำเข้าสินค้าซึ่งเป็นผู้ซื้อจากไทยเนี่ยว่าตอนนี้ประสบปัญหาแบบนี้อยู่นะคุณก็คือเราก็ขอความเห็นใจซึ่งเท่าที่ดู
อืม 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 อืม
feedback จากการพูดคุยกับทางด้านของอธิบดีในวันนั้นท่านก็บอกว่า
อืม
หลายประเทศเข้าใจนะแต่ว่าถ้าบางอย่างราคาหรือว่าต้นทุนมันเพิ่มขึ้นเนี่ยคือโอเคแหละเราไม่สามารถที่จะซื้อข้าวในราคาที่เพิ่มขึ้นได้ชะลอการนำเข้าไว้ก่อนสำหรับจีนแต่ว่าถ้ามันกลับเข้าสู่วงจรในส่วนของราคาปกติก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในออเดอร์ของฤดูการเพาะปลูกที่กำลังจะมาถึง
อืม อืม อืมอืม อืม อ่ะ
นะคะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้ละค่ะสำหรับเกษตรกรแต่ที่แน่ๆที่เริ่มแล้วนั่นก็คือโครงการรับจำนำข้าวที่รัฐบาลก็ได้เริ่มแล้วในฤดูการเพาะปลูก
ค่ะ อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ทับห้าห้า
ค่ะ
นะคะใครเข้าร่วมโครงการแล้วก็ได้เงินใน
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็ยินดีด้วยก็แล้วกันนะคะ
อ่า นะก็เดินหน้ากันต่อนะคะค่ะ
ค่ะ อ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักก่อนไหมคะเพราะว่าอีกหนึ่งข่าวไม่น่าจะพอแล้วช่วงหน้ากลับมา
อ่าเรามีบุคคลสำคัญที่จะมาพูดคุยกับเรานะคะเรื่องของ
ติดตาม ค่ะ ค่ะ ส้ม
กำอ้อ ผลผลิตออกสู่ตลาดเป็นยังไง
อ่าจะเป็นอย่างไร
นะตอนนี้หลังจากต้นปีนี้แล้วหลายๆคนก็เริ่มจับตามองทิศทาง
ใช่ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าตัวไหนก็ตามเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันคุณอะไรนะเขาจะมาคุยกับเรา
ค่ะ พักกัน พักกันครู่เดียวค่ะคุณอนันตปัญญาค่ะ
อ๋อค่ะสักครู่ค่ะ